โยเดวัสซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Call of Duty Warzone Mobile กันอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะ เฮ้เฮ้บอยหลังจากที่มีอัปเดตใหม่ 0.2 ไม่ใช่ 0.2 2.8.1 มานะฮะในวันที่ 25 มีนาคมนี้นะครับท่านผู้ชมนะก็มีการอัปเดตใหม่เข้ามานะครับ เพิ่มโอเปอเรเตอร์ใหม่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับตั้งเจ้าตัว ยานพาหนะได้แล้วนะท่านผู้ชมนะปรับตั้งแล้วก็เขาเรียกว่า customize นะแต่งยานพาหนะได้แล้วนะท่านผู้ชมนะพวกรถพวกอะไรพวกนี้นะฮะ นี่เพื่อนเราติ๊กลงอันนี้ผมเล่นในโหมด Resurgence นะเล่นแบบ2คนนะครับท่านผู้ชมนะ duo duo มาก็ดูโอว่ะคุณดูว้าวตึงเปรี้ยเลยอยู่ไหนโอ้โหของเข้าได้ไหมนี่ได้อยู่ได้อยู่ หลังแทบฮักเมื่อกี้ ของสวยสวยเพื่อนโอ้ปืนดีตัวนี้นะ เอาเอ้ย เอาว่ะ นั่นโอ้ไม่ไอเฮ้ย โคตรึงอุ้ยโอ้โหปืนอะไรอ่ะ ยังมีเวกเตอร์เฮ้ย โดดทำไม โดดทำไม take down take down <laughs> ตายสิครับน้องวู้ฮู้กิจกรรมแจกของเฮ้ย แมงกระสุนมด แม่งมากันเยอะซะด้วยนะ กิจกรรมแจกของกิจกรรมแจกของ กิจกรรมแจกของคนดูโคตรึงโคตรึง เอาว่ะเอาว่ะ เก็บของซะหน่อยละกัน โอ้ปืนเราอยากได้วิกเตอร์มาอยู่นะถ้าแบบบวกระยะใกล้นะครับคนดู
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว
เนี่ย เยอะ เฮ้ย M16 ก็ไม่เอาดีกว่าคนดูเนี่ยแหละดีละ จริงๆผมก็อยากแต่งลงมาของพวกเนี้ย แล้วรอดู loadout ว่า loadout มันจะลงตรงไหนนะครับ ของแค่นี้ก็ตึงแล้ว เอาดิเอาดิ take down take down สวยเพื่อนตึงเปรี้ยเสียบคอ ปืนลั่น ใส่ก๊อกก่อนเลยอย่างแรกเขา อ๋อเพื่อนเรายิงโอเคตกใจหมดนึกว่ามันยิงจากมุมไหน กำลังจะเข้าไปเสริมเลย เอาว่ะ อยู่ไหนกันครับสุดหล่อ โรยสลิงขึ้นไปก่อนคนดู ไป เฮ้ยมันมีคนอยู่ด้านบน เออ สวยเพื่อน มีปืนอะไรแหลมๆไหมตรงนี้ เฮ้ยปืนอะไรวะคนดูไม่เคยเห็นว่ะ เช็ด โอ้โหลูกซองนี่ว่ะ เอาเหลืองเอาเหลืองกระเบื้องหอม เฮ้ย โอ้ยโอ้โหเฮ้ยเอ้ย ชิบหายแล้วอ้ากูร่วงเลย <laughs> มันมาจากไหนวะมันลงมานี่ว่ามันเพิ่งลงจากเว้ยมันเพิ่งลงจากไอ้นี่เลย จากยานคนดูนี่รอ19 วิเราก็เกิดนะครับ โอเคโอเค เอาว่าดูเพื่อนเรายิง สวยลงมาแล้วโอ้โหตัวโคตรเปล่า ไป ร่อนผมจะร่อนไปตรงแถวเพื่อนผมอยู่นะคนดูนะ เฮ้ยแย่จัด ปั๊บร่อนเลยเลยครับนี่ ปั๊บ สวยเพื่อน มาเก็บปืนใหม่เอาก็ได้หรอก ว้าวเฮ้ย โอ้ sniper ไม่เอา ไม่เอา sniper แม่งไม่ไหวนะผมไม่อยากเล่นนะครับคนดูมันเล่นยากว่ะ นี่ หลายนัดหน่อย เฮ้ยแม่งระแวง <laughs> กลัวคนแม่งลงมาแล้วระแวง เอาว่ะ สวย ดูดิ โอเคแค่นี้ก็พอแล้ว โอเคเพื่อน คุยของก่อนแถวนี้เดินลูดของเลยเฮ้ยโหมันมีอะไรเหมือนมีอะไรแต่งเต็มแถวนี้เมื่อกี้ นี่ มันต้องสองปืนแบบนี้มันดูยิงไกลๆยิงไกลๆ ปั๊บ โอ้โหลดเอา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  ยิงจากไหนวะ ยิงยิงยิงเปิดให้เพื่อนหน่อยเฮ้ยมีคนมา เอาชิวเอาชิวมา ชิวชิว สวย เฮ้ยเอาว่ะ ชิวชิวเฮ้ยโอ้ยปืนมีปืนแถวนี้เมื่อกี้นี่เห็นปืนเห็นปืนเห็นปืน นี่ไงนี่ไง ปืนชิวปืนโล่ปืนโล่เอาดิ เอาดิเอาดิโคตรตึงโคตรตึง นี่เป็นไงล่ะล่วง เอาว่ามาดึงผมเข้าไปก่อน เอาว่าไปต่อดีกว่าโหได้โล่มาใช้ว่ะคนดู เพื่อนเราอยู่ไหนวะเพื่อนเราอยู่นู่นโอเค ไป เฮ้ยอยากกลับไปเอาโหลดเอาสักหน่อยวะคนดูนะ ไม่ผมมันมีปืนดีไงอยู่นู่นน่ะ เดี๋ยวนะ นี่ โอเค แต่เกาะโล่มันก็โอเคอยู่นะ อันนี้ปืนผมมันแต่งเต็มมาแล้วนะครับ60 นัดนู่นน่ะคนดู ผมก็ไม่อยากพลาดไงคือปืนมันดีเนาะ เอ้ยขึ้นไปด้านบนก่อน ตืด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  เฮ้ย ปืนเราแม่งยิงกับใครวะ โอ้ยิงอยู่บนเขาซะด้วยนะโคตรตึง ตึงจัดเลย ไหน โอ้ในด้านล่างเหรอ ไหนผมยังไม่เห็นศัตรูไอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่มันอยู่มุมนี้เลยด้านล่างนี่แหละ ไปลงไปดูเดี๋ยวผมลงไปกวาดมันก่อน สไลด์ เฮ้ย โอ้ยแม่งเอ้ยกูจะลงไปใส่มันแม่ง โดนเอง เอาดิ เฮ้ยกูอีกแล้ว <laughs> เพื่อน เอ้ยมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างโอ้ยนี่มันเล่นเป็นคนดูมันเล่นดี อยู่เลยรออยู่รออยู่ เอาเลยเพื่อนไม่ต้องห่วงเพื่อนมันเหลือตัวเดียว เอาเลยเอาเลย สวย เอาให้ตาย ตึงตึงตึงไม่ต้องดึงไม่ต้องดึงไปเลยไปเลย สวยเพื่อนโอ้ชนะว่ะโอ้โหแม่งพึ่งบารมีเพื่อนชัดๆเลยนะคนดูนะ ตึง
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว
เปรี้ยตึงเปรี้ยว่าโอ้โห death cam ดู death cam เลยมีไหมมี death cam ให้ดูไหมไม่มีนี่หว่า <laughs> เพื่อนเราแม่งพึ่งได้ว่ะแต่เราแม่งไก่โพดโอ้โหล้มสองรอบก็สองรอบนะคนดูนะเกิดเตรงเกิดเตรง เอาว่าเอาว่าต่อกันเลยดีกว่าคนดู Resurgence เหมือนเดิม เฮ้บอย พี่คิดว่ามันตึงอยู่นะแต่ว่ามันตึงไม่เท่าพี่นะครับน้องๆนะ <laughs> nice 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 ก็มาดิเงี้ยเงี้ย เอาว่าเอาว่า Take my home where they hold our road with me Why where we go go โกเตรึงโกเตรึง เอาว่าเอาว่าเอาว่าตึงจัดตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยตึงจัด โหลดมาแล้วฮะคนดูนะโอ้โหโหลดเอาพี่แม่งหลงรักมันว่ะโหลดเอาแม่งจัดนักจัดเต็มจริงนะคนดูนะผมบอกเลย ว้าว ไหนใครเก่า โอ้โหโคตรเยอะเลย ซุป อยากเป็นซูเปอร์แมนเกงลิงสีแดงสามนัดเน้นๆเอาใส่ก่อนในสามนัด เอาว่ะเอาว่ะ นี่ดิ แม่งสายหมอบไปสายนั่ง <laughs> มาเลยครับน้องๆ พี่พร้อมที่จะยิงพวกอิงมานานแล้วหาโย เอาว่าเอาว่าตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยนี่มีเคาะอกเคาะใจนะ ไป go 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 เอาแล้วว่าเอาแล้วว่า Battle Royale ไหนตรงไหนโซนนี้โดดเลยดิครับไม่ต้องรอแล้วบอกเลยบวกทันทีที่มีเหลือง ลงโซนนี้นะเชื่อผมไอ้หนุ่มโซนนี้ดีกว่าไหม ผมว่ามันต้องมีคนลง stadium เยอะแหละดูจากทรงแล้ว นั่นกูเจอเหยื่ออารมณ์ <laughs> พี่เจอเหยื่ออารมณ์คนดู เฮ้ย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 เปิด อ้าวนี่มัน <laughs> นี่มันอ้าวมันนี่มันที่ซื้อของไอ้ ของกูโดนโอ้โหซามูไร <laughs> เมียงเอ้ยโดนจนได้เอาซามูไรมาจากไหนดู นั่นไง โอ้โห death cam เต็มเต็ม อ้าวโดนโอ้โหโดนรัวๆเลยว่ะนี่มัน death cam รัวๆเลยว่ะ นี่ takedown รัวๆเพื่อนเรายังอยู่นะคนดูนะ เดี๋ยวลงรอลงแป๊บนึง มุมนี้มันหากินกันง่ายโพด มา Come on bro go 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 let's move out เอาวะเอาวะ เฮ้ยนี่มันขับรถชนเลยว่ะ เฮ้ยอย่ามาชนกรูอย่ามาชนกรู ตักกระสุนก่อน เฮ้ยนี่มันไอ้นี่มันขับรถชน มันขับรถเทมันขับรถเท ไหนไหนตัวไหนที่ดาว โดนหน่อยเถอะลูกพี่ เก็บกระสุนก่อน ผมจะเอาพกแบบยิงเอานะคนดูนะ พกยิงเก็บเอา ไอ้ตัวนั้นตายยังวะ สวย เก็บเกาะก่อน ไปแล้ว ลงเลยลงเลยลงเลย อยู่ด้านบนเพื่อนมันอยู่ด้านบน ไล่กันเลยแล้ว โดนแบบตึงๆครับคนดูชั่วมิง เจ็บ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 สวยสวยสวยดาวดาวหลังมา เฮ้ยนี่แม่งผิวว่ะนี่แม่งผิวอ่ะ เฮ้ยนี่แม่งโคตรผิวเลยเฮีย ไอ้นี่อีกแล้ว มึงอีกแล้วเหรออ๋อกูล่วง เฮ้ยมันผิวจัดเลยว่ะไอเนี่ยโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องเฮ้ยนี่มัน เจอคนตึงนะคนดูนะ เอาว่ะ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของ Call of Duty Warzone Mobile นะท่านผู้ชมนะก็ไปเล่นกันได้นะครับสนุกนะสนุกคนดูก็มีอัปเดตใหม่นะครับ 0.2 ไม่ใช่ 0.2 2.8.1 นะท่านผู้ชมนะก็มีในส่วนของอัปเดตในส่วนของ Battle Pass นะครับแล้วก็ตัวละครเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็สามารถที่จะอัปเดตรถได้นะท่านผู้ชมนะไม่ใช่อัปเดตรถ customize รถได้นะเพิ่มในส่วนของ รถต่างๆนะครับเพิ่มเข้ามาเยอะขึ้นนะกว่าเดิม นะครับ ก็ใครที่บอกว่าเข้าเล่นไม่ได้พี่อันนี้มันต้องต่อ VPN นะครับท่านผู้ชมนะต่อ VPN ออสเตรเลียตลอดเวลานะครับเข้าเกมยันเล่นนะท่านผู้ชมนะมันถึงจะเล่นได้นะครับท่านผู้ชมนะอ่ะไปโหลดกันมาได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนนะครับใครต้องการหาเว็บเติมเกมดีไม่ว่าจะเป็น RoV PUBG Mobile Genshin Impact Free Fire Land Diablo Immortal Overwatch 2 Roblox ก็ไปติดกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะเติมถูกเติมดีเติมไวเติม 24 ชั่วโมงการันตีผู้ใช้งานหลาย Official ถึง 300,000 คนโดยเฉพาะตัวเกม Valorant นะท่านผู้ชมนะเติมถูกกว่าปกติแน่นอนนะครับ 5-10% เลยก็ว่าได้ไปเติมก็ได้ที่เว็บ Richman Shop นะแล้วเกมอื่นมีให้เติมอย่างเช่นตัวเกม Roblox ก็มีให้เติมนะครับ Roblox ก็มี Roblox ในส่วนของ Roblox Gift Card ให้ได้เลือกเติมด้วยนะไม่ต้องเดินซื้อถึงเซเว่นอีกแล้วนะท่านผู้ชมไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop เลย ลิงก์อยู่ในล่างคำบรรยายใต้คลิปนี้นะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับพี่โก้ Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว